3, 2, 1.
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ที่เราจะทำการส่งจรวดเนี่ยขึ้นสู่ทะยานสู่อวกาศนั่นเอง ซึ่งดูจากทรงแล้วก็ไม่น่าจะไปถึงอวกาศหรอกนะอยู่แค่แบบว่า ชั้นบรรยากาศบนโลกหรือว่าดินแดนลอยฟ้าสวรรค์อะไรสักอย่างน่าจะเป็นส่งจรวดไปสวรรค์อะไรงี้ นะ ดูจากทรงแล้วเอาไปแล้ว ไปแล้ว นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิด How to Play ปุ๊บเนี่ย เราก็จะพบว่า มันมีวิธีการเล่นที่เรียกได้ว่า ดูแวบแรกดูผ่านๆเนี่ยก็จะงงว่า เอ๊ะ มันต้องทำอะไรบ้าง มันต้องเล่นอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งมันแบบมีหลายข้อหลายขั้นตอนแล้วเทคก็ยาวเหลือเกินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังแบบง่ายๆแล้วกันเลยให้เราทุกคนเนี่ยถือ Fuel Scoop ก่อนนะครับ ซึ่งโดยการกดเลข1จากนั้นให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่บ่อน้ำมัน ซึ่งเราจะต้องใช้เจ้าเครื่องเนี่ยดูดน้ำมันขึ้นมานะครับให้เรามาตรงนี้แล้วก็เล็งสักที่นะครับ ยิ่งตรงไหนน้ำมันพูนๆนี่ก็ยิ่งแบบว่าดูดได้นานหน่อย โอเค จากนั้นเราก็กดปั๊บตรงนี้เพื่อทำการเริ่มดูดน้ำมันทีนี้น้ำมันมันก็จะเด้งเข้าไปที่แผ่นกระเป๋าของเรานะครับ นี่แบบนี้ดูดไปเรื่อยๆครับ ดูดมันจนเต็มเลย ปั๊บ ดูดดูดดูด โอเค พอเต็มแล้วนะครับให้ทุกคน ไปที่สถานีอวกาศของตัวเองก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีสถานีปล่อยจรวดของตัวเองเนี่ย ให้ไปหาที่ที่แบบว่าไอ้ป้ายตรงเนี้ยยังไม่มีรูปคนนะ แบบเป็นรูปแบบเนี้ย จากนั้นก็ไปทำการจอง ตึ้ง โอเค ทีนี้ก็จะเป็นสถานีปล่อยจรวดของเราเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็จะเอาน้ำมันที่เราดูดได้เนี่ยไปเติมนะครับ เติมเชื้อเพลิง ปึ๊บ ยิ่งน้ำมันเยอะเท่าไหร่เนี่ยจรวดที่เราพุ่งออกไปเนี่ยก็จะยิ่งแบบพุ่งไปได้สูงมากยิ่งขึ้น โอเค ซึ่งตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นอะไรเนี่ย accelerant mixer นะครับ เหมือนจะเป็นแบบว่าเครื่องอัปเกรดจรวดของเรานะครับ มันจะทำให้เราแบบว่าจรวดเรา volumizer ก็คือจรวดเราน่าจะกินน้ำมันน้อยลงนะครับ แล้วก็ ความเร็วในการพุ่งจะพุ่งเร็วขึ้น แล้วก็ cash booster ก็คือ เวลาที่เราพุ่งจรวด เอ้ยไม่ใช่ เวลาที่เราส่งจรวดขึ้นไปบนฟากฟ้าบนสวรรค์หรืออวกาศดาวอะไรสักดาวเนี่ย เราจะได้ตังค์กลับมาด้วยนะครับ ซึ่งเราเปิดหมดเลยละกัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค เปิดมาหมดเลยละกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้แบบว่าเก็บเกี่ยวทรัพยากรได้อย่างเต็มที่ โอเค เมื่อเราพร้อมแล้วนะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เชื้อเพลิงพร้อมแล้ว จรวดพร้อมแล้ว จรวดหรือ ถังแทงน้ำอะไรก็ไม่รู้ นะครับ บัฟพร้อมแล้ว เราก็กด launch going to the moon Bruh launch โอเค ทีนี้ก็จะมีเวลานับถอยหลังนะครับ ซึ่งเราสามารถปึ๊บ นี่นั่งกับจรวดไปด้วยได้ 3 2 1 จรวดพุ่งขึ้นไปแล้ว นี่ ตอนนี้นะครับน้ำมันเราก็มันลดช้าตรงไหนเนี่ยมันลดเร็วตอนนี้เราได้พ้นชั้นบรรยากาศเมฆมาแล้วเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรากำลังจะพุ่งขึ้นไปยัง พื้นที่ลอยฟ้าเอ้ยพอขึ้นมาสู่นี้เหมือนแบบว่าจะเห็นแบบเป็นทรงอวกาศแล้ว เอ้ยจะไปถึงไหนกันนะน้ำมันตั้ง500เลยเนี่ยปึ๊บ อุ้ยที่นี่เกาะลอยฟ้าเกาะพาครัว มีกล่องสมบัติด้วย เรา control อะไรจรวดได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้มันจะไปถึงเอ้ยจะไปถึงข้างบนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหนี่แค่น้ำมัน500จรวดลำกระป๋อยหนึ่งนะเนี่ย ว้าวในที่สุดเราก็ได้ขึ้นมาอวกาศแล้วโอ้โหช่างเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์มากๆเลย คือปกติเวลาที่ผม live stream เนี่ยผมมักจะชอบพูดว่าเนี่ยเอ้ย เล่นด่านจรวดไปดาวอังคารแล้วหรออะไรเงี้ยพวกด่าน natural disaster อะไรเงี้ยที่แบบเอ้ยนี่ไงมานอกโลกแล้วโอ้โหนี่สู่อวกาศของจริงเลย โอ้โหเราจะไปถึงไหนเนี่ยไม่น่าถึงข้างบนแน่เลยน้ำมันจะหมดแล้ว เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นแบบสถานีอวกาศอะไรเงี้ย น้ำมันหมด ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเรามาที่ความสูงอุ้ยได้ตั้ง 2,000 เลยโอ้โห
Oh my god.
เราใส่มาได้สูงเรากระโดดโว้เป็นอวกาศที่มีแรงโน้มถ่วงด้วยนะครับไม่ลอยโด่งเด่งเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ยอันนี้มีรหัสด้วย1 2 3 4ถูกไหม ไม่ถูกอ่ะ1 3 4 2ถูกไหม ไม่ถูกอ่ะ1 2 4 3มันรหัสอะไรเนี่ยมันต้องมีคำใบ้รหัสอะไรสักอย่างสิ ดูเหมือนว่าข้างในสถานีอวกาศที่นี่จะมีคลังสมบัติอะไรด้วยนะ เอ้ยตรงนี้เขาบอกว่า1อ่ะ1ถูกแล้ว1 4 3 2เหรอ ไม่ถูก อ่ะ1น่าจะถูกแล้วหรือเปล่าถูกแล้ว1 1อะไรดี1 1 3 2 4ไม่ถูก1 4 2 3เอ้ย อู้ถูกด้วยโอเคหยิบสมบัติเลยละกันนะ สมบัติอันนี้ขอรับไปเลยละกันข้างในนี้จะมี ranger key ไหมเนี่ย ปั๊บ เยี่ยม คุณได้ทำการแฮ็กรหัสแล้วก็รับไปเลยเพชร100โอเคอ้าว แล้วมันก็ขังเราอย่างนี้นะ ปึ๊บอ้าว โอ้ ถ้าเกิดว่าคุณถูกขังอยู่ในนี้คุณไม่ต้องห่วงไปนะครับว่าคุณจะกลับไม่ได้เพียงแค่คุณ teleport to pad นะครับคุณก็กลับมาสถานีอวกาศของเราได้นะครับแต่ว่าจรวดจะไม่ตามแล้วนะวิธีการเล่นจรวดกลับก็ปึ๊บ reset ปุ๊บ มันก็จะ warp กลับมาทันทีทันใดไวเหมือนโกหกเลย โอเคตอนนี้เราใช้น้ำมันทั้งหมดไปกับการส่งจรวดไปดาวอังคารยังไม่ถึงดาวอังคารด้วยซ้ำน่าจะแค่สถานีอวกาศผมว่าเราจะต้องไป shop scoop ดีไหม fuel scoop ปึ๊บ เรามีตังค์ตั้ง 2,000 อ่ะ เราซื้อนี้ดีกว่าไหม ดูดได้ที4 fuel เลย แล้วก็ใช้เวลานานน้อยกว่าด้วย หรือนี้ดี อันนี้ได้5เอ้ย อันนี้ก่อนละกัน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องซื้อกระเป๋าเก็บน้ำมันเราด้วย Big Canister นะครับ เก็บได้ 200 โอเค ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราดองน้ำมันไว้สัก 10,000 เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ 10,000 10,000 จะเยอะไป เดี๋ยวจะนาน เอาสักแค่ 1,000 พอ มันจะพาเราทะยานขึ้นฟ้าไปได้ไกลแค่ไหน พูดแล้วผมว่าควรจะซื้อจรวดลำใหม่นะ ลำใหม่ ราคา อันนี้ละกันนะ เป็นจรวดแบบจรวดของเล่นเด็กน้อยนะครับ เป็นจรวดแบบเด็กน้อยเด็กน้อยของเล่นอะไรอย่างนี้ ทีนี้จรวดก็เราจะดูมีความเป็นจรวดมากยิ่งขึ้นนะครับ จะไม่ได้ดูเหมือนแท้งน้ำเหมือนเมื่อกี้แล้ว เดี๋ยวเราขอทำการดูดน้ำมันก่อน ขอหาพื้นที่พูนๆก่อน เขาบอกว่าน้ำมันเนี่ยเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปนะครับ ซึ่งแต่ถ้าเป็นในเกมนี้เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไปนะครับ เดี๋ยวน้ำมันมันก็งอกมาใหม่ได้นะครับ เป็นน้ำมันแบบใหม่ น้ำมันอวกาศ นี่ดูดทีละสี่ทีละสี่แป๊บเดียวก็จะเต็ม 200 แล้วปึ๊บ ดูด ดูด ซึ่งในระหว่างดูดเราก็เดินได้นะครับ เดินได้แต่มันก็ดูดอยู่ที่เดิมนี่แหละ เต็มแล้ว 200 กับวาร์ป ปึ๊บ โอเค มา ดูดน้ำมันต่อ ปึ๊บ ดูดต่อไป เอาให้ครบ1,000ไปเลย ผมว่าถ้าครบ1,000นี่น่าจะ โอ้โห ทะยานไปได้ไกลกว่านี้นะ รู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นเกม simulator ที่ค่อนข้างจะโอเคมากเลยนะ ก็คือมันไม่ต้องมากดเมาส์แบบย้ำๆๆๆจนเมาส์พังนิ้วพังอะไรอย่างเงี้ยนะ เพียงแค่คุณกดคลิกเดียวก็ได้แล้วตรงนี้น้ำมันหมดอีก โอ้ย เป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปจริงๆเลย นี่นะครับ กดครั้งเดียวดูดยาวๆเลย เป็นอะไรที่รู้สึกสุขภาพนิ้วดีมากๆเลย คือเราไม่ต้องมานั่งกดย้ำๆแล้ว พอดูด 200 นี่ไอ้แท่งพูนๆนี่ก็จะหมด แล้วมาแย่งกันดูดทำไมเนี่ย ตอนนี้ก็ 600 แล้วนะครับ อีก 2 รอบ อีก 2 รอบเพียงเท่านั้น ยิ่งจรวดดีมันจะยิ่งพุ่งขึ้นไปได้ดีแบบว่า ยังไงเดีย คือยิ่งจรวดเรามีคุณภาพมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งไปได้ไกลขึ้นเท่านั้นนะครับ ไม่แน่เราอาจจะไปถึงดาวอังคารอย่างที่เราใฝ่ฝันเลยก็ว่าได้ โอเคนะครับ ถ้าใส่รอบนี้ก็เต็มเลยนะครับ 1,000 โอเค จากนั้นก็นี่ปั๊บปั๊บอ่ะ มันใช้ได้แค่รอบเดียวเหรอ you have 0อ๋อไอของพวกนี้มันใช้ได้แค่รอบเดียว ถ้าเราอยากได้เราจะต้องทำการทำอะไร buy accelerate in game in gem shop โอเคปึ๊บ gem shop อ๋อ นี่ไง อันนี้คืออะไรเนี่ย give 25 cash โอเค ผมว่าผมเลือกตังก่อนละกันนะ ตังสำคัญกว่านะครับ เพราะถ้าเรามีตังเราก็จะสามารถอัปเกรดจรวดของเราให้แบบว่าเหมือนอย่างลำนี้ที่แบบดูมีความเป็นจรวดแบบจรวดในโลกจริงเลยจรวดนาซาอะไรอย่างนี้ มันจะได้ไม่ดูแบบก้องแก๊งแบบจรวดของเล่นแบบเราแบบนี้นะ ของเราแบบยังดูเป็นจรวดของเล่นอยู่เลย บัฟเลย โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ กดได้ไหม อ๋อ เออโอ้โห อย่างกับกดแปลงร่างเมกาเรนเจอร์เลย อ๋อ เลือก อ๋อ แบบดูเป็น control อ่ะ อ๋อ อันนี้คือรายละเอียดของเจ้าของสถานีนะครับ เป็นภาพโปรไฟล์ แล้วก็อันนี้ภาพดวงจันทร์ครับ น่าจะเป็นภาพที่แบบเราไปถ่ายมาได้นะครับ ถ่ายจากอะไรก็ไม่รู้จรวดเรามีกล้องปะเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นแผนที่โลกเหรอ น่าจะเป็นแผนที่โลกอะไร something อันนี้รูปหมานะครับ เอามาทำไมไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรในสถานีอวกาศเราเลย อันนี้เป็นภาพถ่ายดาวโลกนะครับ อันนี้ภาพ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า นี่เรามาดวงจันทร์เฉยเลย ถ้าเรากดปุ่มนี้เราจะเกิดอะไรขึ้นกันนะอ่ะ อ๋อ warp กลับ เมื่อกี้ผมกดปุ่มอะไรไปดวงจันทร์เฉยเลย ปึ๊บ นี่ไงรูปดวงจันทร์ แล้วดวงจันทร์มันอยู่ไหนนี่ ปึ๊บ อ่ะ กด reset โอ้โห สุดยอดไปเลย อ่ะ ไป เตรียมตัวไปดาวอังคารกันเลยดีกว่า ปึ๊บ 10 9 8 7 อึ๊บ อ่ะ เตรียมพร้อมแล้ว 4 3 2 1 อวกาศมาแล้ว ไปเลยปึ๊บรอบนี้เราไม่มีไอเนี่ยด้วยอะไรนะ Fuel Volume Visor สักอย่างหนึ่งอะมันน่าจะกินน้ำมันพอสมควรเลย ขึ้นไปแล้วนะครับ เรากำลังจะพ้นจากเกาะลอยฟ้ามาหานะเธอแล้ว ไม่ใช่ว่าดูดมาตั้ง 1,000 แล้วแบบว่าไปได้แค่สถานีอวกาศนะ รู้สึกมันกินน้ำมันมากๆเลย 200 โหได้ไปสถานีอวกาศเหมือนเดิมแน่เลย เผลอๆจะไม่ถึงด้วยซ้ำเนี่ย น้ำมันจะหมดแล้ว เราไปไม่ถึงดาวอังคาร และจะไม่ถึงที่นี่ด้วยป๊าบหมดแล้วนะครับ ไม่ออกนอกโลกเลยรอบนี้ อุ้ยแต่ว่าได้มา 3,000 ถือว่าโอเค โดดไอ้โอ้เกือบ ดีนะที่มีเมฆรองรับเอาไว้โอเค อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เกาะลอยฟ้า ซึ่งเราจะต้องพาครัวในเกาะลอยฟ้านี้ มันมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ เราต้องปึ๊บไปล่ามัน นี่ไปล่าขุมทรัพย์ ตามดวงดาวต่างๆ โดด ปึ๊บเอ้ยฉันไปแล้วนี่ฉันไปสู่ดาวอังคารของจริงแน่นอน ผมว่านะพวกบูธต่างๆนี้เราควรจะเลือกใช้ให้แบบว่าถูกสถานการณ์นะครับคือถ้าเราอยากจะไปไกลๆเราคงต้องมี volume อะไรนะไม่ใช่ดิ fuel volume อะไรสักอย่างหนึ่งกับอีกอันนึงที่แบบเร่งความเร็วตอนพุ่งอ่ะ อันนั้นน่าจะไปได้ไกลส่วนตังน่าจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ ฮึบ อัพสมบัติไปแล้วนะ ไหนดูซิว่าจะได้เพชรมากี่เม็ด อ๋อได้100ได้100โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องพุ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ อ่ะ บัตร oh no you have อ๋อนั่นแสดงว่า พื้นที่หนึ่งเราจะรับรางวัลได้แค่รอบเดียวเองเหรอ อ๋อแย่จังเบย ไปเอ้ยตรงนี้เรามาได้ตรงนี้ไม่เคยมาเลยเป็นชั้นกลุ่มเมฆนะครับมีหน้าเมฆยิ้มด้วย เมฆหน้ายิ้มเอ้ยแล้วเสียงอะไรมันตะดึงตะดึง น่าจะเป็นเสียงแบบว่าจรวดเราติดค้างในอวกาศจะต้องกลับได้แล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ฮึบฮึบฮึบปีนโอ้โหเป็นพาครัวที่ดูยากกว่าเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเราก็ผ่านได้ฉันขอรับสมบัติของนายไปเลยนะเจ้าก้อนเมฆ เยี่ยมมาก เอาไปเลย500เอาไม่ให้เจมด้วย โอ้ my god เอาแล้วไม่ให้เจมเราด้วย ปึ๊บอ่ะเรียกจรวดกลับมาก่อนนะเฮ้ย เรามีตังค์อยู่ 4,000 แล้วผมว่าเรา มันเสียงอะไรแบบตึดึงตึดึงตึดึงตลอดเวลาเลย เราว่าเราซื้อ Fuel Scoop หรือซื้อแท้งดี มีอยู่ตั้ง 4,000 5,000 ถ้าเราซื้อนี้ก็ 2,500 แต่เก็บได้แค่ 250 ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แล้วถ้าเราซื้อสกู๊ปล่ะ สกู๊ป 2,500 5,000 ดูดเพิ่มมาอีก 2 แต่ว่าเรายังมีตังค์ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ อันนี้ไป give fuel when use accelerator mixer speed accelerant อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า ความเร็วตอนพุ่งตัวขึ้นไปนะครับ จะพุ่งได้ไวขึ้น อันนี้ fuel volume mixer give 15% fuel when use โอเค ซื้อนี้ละกัน น่าจะไปช่วยประหยัดน้ำมันได้พอสมควรเลย มาดูดสัก 1,000 ละกัน ไหนๆก็ไหนแล้ว เราว่าเรามาดู Rocket Shop กันดีกว่า มีตั้ง 4,000 นะเฮ้ย ซื้อนี่ได้นะครับ Fire Blaze นะครับ จะบวก speed อีก 35 นะครับ บวก Thrust อีก 350 แล้วก็ตังที่จะได้รับมาคูณ 4 แล้วก็ใช้น้ำมัน 4 วิต่อวินาที อันแสดงว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ไป 1,000 ก็ 250 วิ ถูกไหม 250 วิ ก็ จะประมาณเท่าไหร่นะ จะขึ้นประมาณ 3 นาทีกว่าๆน้ำมันก็หมดแล้ว แต่ว่ามันน่าจะขึ้นไปถึงดาวสักดวงได้แน่นอนนะที่ไม่ใช่สถานีอวกาศ โอเค 1,200 นะครับ บวก Fuel Volumizer ปึ๊บ น่าจะพาเราทะยานขึ้นไปจนถึงดาวสักดวงที่ไม่ใช่สถานีอวกาศนะ ทุกคนเตรียมตัวนะครับ ณ เวลานี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์เลยนะครับ มนุษย์คนแรกที่จะได้ไปเหยียบดาวอังคาร แต่จริงๆแล้วคนอื่นในแมปเขาก็ไปถึงดาวอังคารหมดแล้ว เตรียมพร้อมมานะ 3 2 1 อวกาศฉันมาแล้ว โอ้เอ้ยไปได้ไวอยู่เนี่ย อุ้ยไอพ่นสีม่วง ไอพ่นสีม่วงอย่างเจ๋ง โอ้จะไปถึงไหมเนี่ย ไม่น่าไปถึงแน่เลย โอ้โห700แล้วนะครับ700แล้วนะ แต่ว่ายังเพิ่งพ้นแค่เกาะลอยฟ้ามาหานะเธอเองนะเนี่ย200ไม่น่าถึงดวงดาวแน่เลย แต่ว่าได้ออกนอกโลก ก็ยังดี ปึ๊บ อ่ะ โอ้แหม นั้นแสดงว่าแรงออกตัวนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะเนี่ย แต่จรวดลำนี้เนี่ยกินน้ำมันเยอะไปหน่อย โอเค เราจะรับเพชรที่นี่ได้อีกไหมเนี่ย1342เมื่อกี้เราลืมรหัสแล้ว1432เหรอ รหัส1432 1423นะครับ เรารับอีกได้ไหมเนี่ย นายเปิดกล่องอีกครั้งนะ แต่ว่านายรับรางวัลไปแล้ว กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องโล่งโจ้งไม่มีอะไร นั้นแสดงว่าเราจะต้องขึ้นไปดาวที่สูงกว่านี้ใช่หรือไม่ ตอนนี้ก็ 6,000 แล้วนะครับ ช็อปอะไรอีกดีเนี่ยทีนี้ปึ๊บกระเป๋าราคา 5,000 เก็บได้ 300 จัดไปเลย แล้วก็สกู๊ปไม่มีตังค์ซื้อสกู๊ปแล้ว โอเคสำหรับจรวดไปดาวอังคารในครั้งนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะมาส่งจรวดไปดาวอังคาร จะไปถึงดาวอังคารหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็กดจากใต้คลิปมาเล่นได้เลยโอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็สายละนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอตัวไปดูดน้ำมันต่อก่อนแล้วกัน